Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม หัวหน้าผู้คุมกฎ หลังจากเปิดหนังสือและการรับตำแหน่งเสร็จสิ้นหยางฉีรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนผ่านตัวเขาและสัมผัสได้ถึงโชคชะตาบางอย่างที่มาบรรจบกับเขากระแสไฟเล็กๆไหลลงมาจากตาข่ายที่คลุมอยู่ไหลเข้าสู่ตัวเขาขณะที่เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบ พลังในโชคชะตานั้นเพียงพอที่จะผลักดันคนธรรมดาไปสู่ระดับเทพสมบูรณ์สูงสุดได้โดยตรงสำหรับคนที่อ่อนแอและไม่สำคัญมันจะเป็นตัวแทนของพลังเทพเจ้าจำนวนมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อน่าเสียดายที่มันไม่ได้ช่วยหยางฉีมากนัก ท้ายที่สุดเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ระดับสูงสุดของเทพสูงสุดแล้ว อย่างไรก็ตามการเชื่อมโยงกับโชคชะตานี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะมันทำให้เขามีสถานะปานกลางในบ้านผู้อยู่ยงคงกระพัน ตอนนี้เขาเป็นผู้ตรวจสอบการกำกับดูแลของดินแดนแห่งทุ่งดอกไม้กล่าวอีกในหนึ่งผู้บัญชาการผู้คุมกฎ เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคดีอาญาและข้อพิพาทต่างๆในดินแดนตลอดจนจัดการกับความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆแม้จะอยู่ในสถานที่เล็กๆเช่นราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์แต่ก็ยังมีความขัดแย้งมากมายที่ต้องแก้ไข ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานที่เช่นดินแดนแห่งทุ่งดอกไม้ แน่นอนว่าเขาจะไม่มีอำนาจใดๆนอกสถานที่นี้ ตอนนี้เขาอยู่ภายใต้อำนาจโดยตรงของตัวแทนทั้งสี่ของเขาในความเป็นจริงทันทีที่เขาได้รับโชคชะตาและกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเขารู้สึกได้ว่าเขาควรจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาอย่างแท้จริง หยางฉีไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ผนึกกองทัพเทพสามารถลบล้างรูปแบบการควบคุมดังกล่าวได้ทั้งหมดทำให้มั่นใจได้ว่าเขายังคงมีอำนาจอย่างสมบูรณ์เหนือตัวแทนทั้งสี่ของเขา ในขณะเดียวกันแม่ทัพปีศาจที่สองก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบการกำกับดูแลและเมื่อโชคชะตาหลั่งไหลเข้ามาหาเขาในตอนแรกเขาก็ยิ้มด้วยความพึงพอใจจากนั้นก็ขมวดคิ้วโชคชะตานี้ไม่เพียงพอพลังและอำนาจของเราอ่อนแอเกินไป ไม่ต้องกังวลหยางฉีกล่าวเรามีเวลาที่จะหาทางขึ้น ตอนนี้เราเป็นเพียงผู้บัญชาการผู้คุมกฎดังนั้นโชคชะตาระดับนี้ก็มากเกินพอแล้วคราวหน้าเราจะบุกเข้าไปประชิดตัว ตอนนี้พวกเจ้าทั้งสี่ต้องรับทรัพย์สมบัตินี้และเริ่มสร้างดินแดนแห่งทุ่งดอกไม้ปรับปรุงโชคชะตาของมันและในขณะเดียวกันก็เริ่มสะสมทรัพยากรจากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าข้าจะปรับปรุงแผนของข้าและคิดว่าจะทำอะไรต่อไปข้างหน้า ครับท่าน ในฐานะหัวหน้าผู้คุมกฎเขาจะไม่สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาหรือจัดการเรื่องประจำวันตอนนี้เป้าหมายของเขาคือการสร้างความมั่นใจว่าตัวแทนของเขาสามารถเลื่อนตำแหน่งได้สิ่งที่เขาต้องการคือตำแหน่งอย่างเป็นทางการในบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันและเขาจะสามารถทำงานเพื่อต่อยอดความสนใจของเขาได้ ในช่วงหลายวันต่อมาแม่ทัพปีศาจที่สองได้ฝึกฝนการบ่มเพาะของเขาและหยางฉีก็ได้ทำความคุ้นเคยกับบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันรวมถึงทรัพยากรที่มีอยู่และโครงสร้างทั่วไป บูม หยางฉีเปิดหนังสือขนาดมหึมาทำให้คฤหาสน์ทั้งหลังสั่นสะท้านจากแรงนั้น หนังสือสูงพอๆกับคนทั่วไปและเปล่งประกายด้วยแสงสีทองอักขระหลายตัวถูกสลักไว้บนหน้าปกเผยให้เห็นชื่อของมันว่าเป็นพระสูตรที่แท้จริงของผู้อยู่ยงคงกระพันมันเป็นบันทึกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันและคล้ายกับเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่ของบ้านบวงสรวงเทพ สิ่งหนึ่งที่เขาได้เรียนรู้ก็คือมีสถานที่มากมายเช่นดินแดนแห่งทุ่งดอกไม้มากเกินกว่าจะนับได้และพวกเขาลุกขึ้นและล้มลงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะโดยสงครามหรือเพราะเหตุอื่น ด้วยเหตุนี้ฉบับใหม่ของพระสูตรที่แท้จริงของผู้อยู่ยงคงกระพันจึงออกมาทุกปีและถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยทันคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันในความเป็นจริงในเวลาไม่กี่วันที่หยางฉีใช้เวลาศึกษาหนังสือมีแนวโน้มว่าดินแดนจำนวนมากที่อยู่ในระดับเดียวกับดินแดนแห่งหุบเขาดอกไม้ได้ผุดขึ้นมาทั่วทั้งนิกาย โลกของเทพเจ้านั้นใหญ่โตและบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องแต่อย่างน้อยเขาก็มีความเข้าใจพื้นฐานแล้วในตอนนี้และเขายังรู้ว่ากลุ่มผลประโยชน์ใดที่ขัดแย้งกับดินแดนแห่งทุ่งดอกไม้ ส่วนใหญ่แล้วดินแดนของทุ่งดอกไม้นั้นเล็กเกินไปที่จะติดต่อกับกลุ่มอื่นนอกเหนือจากกลุ่มที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงตัวอย่างเช่นดินแดนแห่งตำราเทพดินแดนแห่งเผ่าสวรรค์ดินแดนมรณะดินแดนที่แห้งแล้งดินแดนแห่งดอกลิลลี่ดินแดนแห่งท้องฟ้าอำพันและอื่นๆ บางพื้นที่มีพลังมากกว่าพื้นที่อื่นและบางคนในพวกเขามีความสำคัญเกินกว่าจะจำกัดอยู่ในดินแดนเดียว ตัวอย่างเช่นในบรรดาตัวแทนสี่คนของหยางฉีหนึ่งในนั้นคืออุปราชอย่างไรก็ตามเขาเป็นเพียงอุปราชของดินแดนเดียวเท่านั้นอุปราชบางคนควบคุมสามหรือสี่ดินแดนมีแม้กระทั่งขุนนางบางคนที่ทำหน้าที่เป็นอุปราชสิบแผ่นดิน และบุคคลที่ทรงพลังอย่างแท้จริงจะควบคุมพวกเขาเป็นพันเป็นหมื่น เห็นได้ชัดว่าคนที่เป็นอุปราชหมื่นดินแดนจะเป็นเทพสูงสุดที่มีระดับพลังจิตและระดับความเป็นเทพอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้าน เห็นได้ชัดว่าในขณะที่ผู้นำของดินแดนเดียวและผู้นำของหมื่นจะมีตำแหน่งอุปราชร่วมกันแต่พวกเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันคล้ายกับการที่ด้วงงวงช้างและช้างทั้งสองใช้คำว่าช้างร่วมกันแต่สามารถเปรียบเทียบกันได้จริงหรือ แผนทันทีของหยางฉีคือเพื่อให้แน่ใจว่าตัวแทนทั้งสี่ของเขาแต่ละคนกลายเป็นอุปราชในดินแดนต่างๆในตอนนี้ชะตากรรมที่พวกเขาสามารถมอบให้นั้นเล็กน้อยเกินไปก็ต่อเมื่อพวกเขาครอบครองดินแดนสิบแห่งหรือมากกว่านั้นพวกเขาจึงจะเริ่มสร้างความแตกต่างได้ เขายืนยันแล้วว่าราชวงศ์ที่อยู่คงกระพันเป็นระบบศักดินาที่อำนาจถูกผลักไสลงมาพร้อมกับโชคชะตาสำหรับตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่อกับคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงเช่นจักรพรรดิและราชสำนักได้ คู่มั่นของเทพยดาซูซูตูกูหยุนกงเป็นบุคคลระดับสูงเช่นนั้น ในขณะที่หยางฉีทำการวิจัยตัวแทนของเขาก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาเพื่อตอบคำถามใดๆเมื่อถึงจุดหนึ่งหยางฉีก็ชี้ไปที่รายชื่อในพระสูตรที่แท้จริงของผู้อยู่ยงคงกระพันและพูดว่าคนนี้เขาเป็นคนที่เราจะออกไป ตัวแทนทั้งสี่ของเขาตอบด้วยความประหลาดใจอุปราชสิบแผ่นดินตูกูนิมูเขาเป็นหนึ่งในศัตรูที่ทรงพลังที่สุดของเราคนเดียวกับที่สมรู้ร่วมคิดกับผู้คนจากราชวงศ์จักรวาลเพื่อทำร้ายอาจารย์ของเราเจ้ารู้ไหมว่าอาจารย์ของเรารู้เรื่องการสมรู้ร่วมคิดครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรวาลและต้องการหาหลักฐานที่ยากน่าเสียดาย ข้าคุ้นเคยกับรายละเอียดแล้วนี่คือบุคคลที่เราจะกำหนดเป้าหมายเนื่องจากระดับสูงจะไม่ถามคำถามใดๆพวกเขาจะพูดถึงความอาฆาตพยาบาทส่วนตัวข้าได้อ่านข้อมูลทั้งหมดของเขาแล้วเขาสมรู้ร่วมคิดกับราชวงศ์จักรวาลเพื่อจุดประสงค์ในการปรับปรุงโชคชะตาและฐานการเพาะปลูกของเขา แม้ว่าในทางเทคนิคแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรทรยศแต่เรายังสามารถอ้างได้ว่าเรากำลังลงโทษเขาสำหรับการกระทำผิดของเขา มาทำแบบนี้กันเถอะหาวิธีที่จะรับอาจารย์ของเจ้านอกนิกายที่นั่นแม่ทัพปีศาจคนที่สองจะปราบเขาและข้าจะรักษาบาดแผลของเขาจากนั้นเราสามารถเริ่มดำเนินการตามแผนแม่บทของเราได้เราจะทราบว่าตูกูนิมูทำธุรกิจกับบ้านแห่งจักรวาลที่ใดจากนั้นเราจะซุ่มโจมตีพวกเขาปล้นเขาฆ่าผู้คนจากราชวงศ์อื่นและใส่ร้ายเขาในทุกสิ่ง หลังจากนั้นเราจะยึดครองดินแดนของเขาและท้ายที่สุดทั้งข้าและแม่ทัพปีศาจที่สองจะเป็นอุปราช ไม่เลวแม่ทัพปีศาจที่สองกล่าวไม่ใช่แผนร้ายเลยแม้ว่าจะไม่มีอะไรมากไปกว่าการสมคบคิดเล็กๆน้อยๆสิ่งต่างๆเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเสมอหยางฉีตอบนอกจากนี้สำหรับเราแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแม่ทัพสิบแผ่นดินจะก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาล ดีนอกจากนี้เจ้ายังเป็นผู้รับผิดชอบแผนการอันแยบยลและกลอุบายทั้งหมด เจ้าเต็มไปด้วยกลอุบายที่ชั่วร้ายจริงๆเด็กน้อยที่ผ่านมาเจ้าหลอกข้าด้วยซ้ำข้าจะมุ่งไปที่การดึงความแข็งแกร่งของข้ากลับมาข้าไม่มีเวลาวางแผนและกลอุบายข้าจะเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะทำลายบ้านผู้อยู่ยงคงกระพัน เมื่อพิจารณาว่าบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันนั้นแข็งแกร่งเพียงใดแม้ว่าเจ้าจะมีพลังเต็มที่เจ้าก็ไม่อาจทำลายมันได้สำเร็จไม่ว่าในกรณีใดแผนถูกกำหนดไว้แล้วได้เวลาทำงานแล้ว ครับท่านตัวแทนสี่คนของเขาพูดขณะที่พวกเขาบินจากไป อาจารย์ของพวกเขาชื่อตูกูหงและเขาไม่ใช่อุปราชแต่เป็นผู้ควบคุมดูแลของจักรวรรดิหรืออีกในหนึ่งคือขุนนางที่รับผิดชอบวินัยของอุปราชเนื่องจากตำแหน่งของเขาเขาทำให้หลายคนขุ่นเคืองใจ แม้ว่าผู้ตรวจการกำกับดูแลของจักรวรรดิจะมีตำแหน่งสูงกว่าอุปราชแต่ในแง่ของอำนาจทั่วไปในนิกายก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนักระหว่างพวกเขาและตราบใดที่ผู้ตรวจการมีหลักฐานการประพฤติมิชอบพวกเขาก็สามารถลงโทษอุปราชได้ตามที่พวกเขาต้องการ ตูกูหงมีฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังขนาดพลังจิตและระดับความเป็นเทพของเขาอยู่ที่ประมาณห้าหรือหกร้อยล้านทำให้เขาอยู่ในรายชื่อเป้าหมายที่หยางฉีต้องการครอบครอง ไปกันเถอะแม่ทัพปีศาจที่สองหยางฉีกล่าวเรากำลังออกจากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันเพื่อจัดการกับตูกูหงการทำในนิกายจะเป็นอันตรายเกินไป ไปกันเถอะ หวือ ตอนนี้พวกเขามีตำแหน่งอย่างเป็นทางการและเป็นส่วนหนึ่งของระบบแล้ว มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้ามาและไปโชคชะตาไม่ได้สร้างปัญหาให้กับพวกเขา ยังไงก็ตามหยางฉีเมื่อพิจารณาว่าเราเป็นทั้งหัวหน้าผู้คุมกฎและโชคชะตาจะไม่สร้างปัญหาให้กับเราทำไมเราไม่แอบเข้าไปในนิกายลึกลงไปและพยายามขโมยสมบัติบ้าง ข้ารู้ว่าผู้นำตระกูลเลวทรามของที่นี่ได้สะสมสิ่งที่น่าอัศจรรย์บางอย่างไว้ตัวอย่างเช่นพวกเขาเคยมียาลูกกรทองอมตะซึ่งถือกำเนิดมาจากความโกลาหลขั้นต้นและถือเป็นสมบัติแห่งสวรรค์ หากเราได้รับยาเหล่านั้นฐานการบ่มเพาะของข้าจะกลับมาเป็นปกติในเวลาไม่นานและหยกมหาตามะชิ้นนั้นน่าจะอยู่ใกล้เม็ดยาเหล่านั้นมาช่วยกันขโมยพวกมันกันเถอะ หยางชียิ้มอย่างลึกลับถ้าเจ้ามั่นใจขนาดนี้ทำไมไม่ไปทำเองล่ะเจ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรจากข้า ข้าทำได้ถ้าข้าต้องการแต่ฉานฉานของเจ้าอาจมีประโยชน์มากถ้ามันสามารถแอบเข้าไปในห้องโถงแห่งสวรรค์ได้การเข้าไปในบ้านของผู้อยู่ยงคงกระพันก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับมัน ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ อุปราชสิบแผ่นดิน เราต้องทำสิ่งต่างๆอย่างช้าๆแต่แน่นอนและอย่าลืมว่าห้องโถงแห่งสวรรค์นั้นว่างเปล่าทั้งหมดยกเว้นเจตจำนงขององค์จักรพรรดิบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันนั้นแตกต่างออกไปมีปรมาจารย์คอยเฝ้าอยู่เนืองนิดตามความจริงแล้วหยางฉีถูกล่อลวงให้ตกลงกับแม่ทัพปีศาจคนที่สองเนื่องจากเขาต้องการชิ้นส่วนของหยกมหาตมะชิ้นนั้นอย่างมาก นอกจากนี้เขาสัมผัสได้ว่าชุดของหยกของเขาใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อเขาได้รับชิ้นส่วนทั้งหมดและรวมหยกเข้ากับผนึกกองทัพเทพแล้วเขาจะแข็งแกร่งมากจนอาจเหนือกว่าเทพสูงสุด แน่นอนเขาไม่สามารถรวมมันเข้าด้วยกันด้วยตัวเขาเองแต่กับมหาสุสานเขาทำได้มหาสุสานมีพลังมากพอที่จะฝังทุกสิ่งและทุกอย่างและเป็นสิ่งที่นำไปสู่การล่มสลายขั้นสุดท้ายของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงรู้ว่าเขาต้องกลับเข้าไปในสุสานอันยิ่งใหญ่ เจ้ากำลังรออะไรอยู่กันแน่แม่ทัพปีศาจที่สองถามพลางขมวดคิ้ว ข้ากำลังรอที่จะจัดการกับสถานการณ์ปัจจุบันของเราได้ดีขึ้นตอนนี้เราไม่ได้ใกล้เคียงกับอำนาจระดับสูงด้วยซ้ำ เจ้าคิดว่าการเป็นผู้บัญชาการผู้คุมกฎมีค่าอะไรบ้าง นอกจากนี้โชคชะตายังแข็งแกร่งขึ้นในส่วนลึกของนิกายมันจะง่ายเกินไปที่จะเตือนศัตรูถึงการปรากฏตัวของเราเจ้าถูกจองจำเป็นเวลาหลายพันล้านปีแม่ทัพปีศาจที่สองทำไมจู่ๆเจ้าถึงใจร้อนแบบนี้ เป็นเพราะข้าถูกขังนานจนข้าหมดความอดทนแม่ทัพปีศาจคนที่สองตวาดกลับแต่ทุกสิ่งที่เจ้าพูดมีเหตุผลได้ข้าจะรอต่อไป การตัดสินใจที่ชาญฉลาดเมื่อการสนทนาของพวกเขาดำเนินไปหยางฉีและแม่ทัพปีศาจที่สองกำลังบินออกจากอาณาเขตของบ้านผู้อยู่ยงคงกระพัน โดยปกติแล้วถ้าเทพเจ้าสูงสุดพยายามที่จะบินจากด้านหนึ่งของบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันไปยังอีกด้านหนึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายร้อยหรือหลายพันปีแต่แม่ทัพปีศาจคนที่สองเป็นร่างที่ทรงพลังที่สามารถข้ามโลกนับล้านในชั่วพริบตาเดียวและแน่นอนว่าบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันเป็นเพียงน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรเมื่อเทียบกับโลกทวยเทพโดยรวม เมื่อพวกเขาอยู่นอกตาข่ายแห่งโชคชะตาทั้งแม่ทัพปีศาจที่สองและหยางฉีก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยสิ่งต่างๆถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดภายในนิกายจนพวกเขาไม่สามารถใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของพวกเขาได้ ตอนนี้มันเป็นเกมที่รอคอย หลายชั่วยามผ่านไปในที่สุดพวกเขาก็เห็นร่างห้าร่างบินมาทางพวกเขาผู้นำกลุ่มคือชายชราเขาสูงและมีกล้ามเนื้อแต่หลังค่อมเล็กน้อยและมีแววสับสนในดวงตาของเขานี่คืออาจารย์ของตัวแทนทั้งสี่ของหยางฉี ตู้กูหง อาจารย์สองคนนี้เป็นยอดฝีมือที่เราคัดเลือกมาเพื่อช่วยเราปราบตูกูนิมู ปรมาจารย์ที่สุดยอดเหล่านี้อยู่ที่ไหนกันแน่ตูกูหงถามมองไปรอบๆด้วยดวงตานกอินทรี เราอยู่ตรงนี้หยางฉีพูดก้าวไปข้างหน้าโดยเอามือประสานกันไว้ด้านหลังแม่ทัพปีศาจคนที่สองทำไมเจ้าไม่เป็นผู้นำที่นี่ ฮึมแม่ทัพปีศาจที่สองโบกมืออย่างเย็นชาทำให้เมฆมันเคลื่อนออกไปทุกทิศทุกทางราวกับว่าโลกของปีศาจได้มาถึงแล้วสีดำสนิทของนรกจำนวนนับไม่ถ้วนปะทุขึ้นกลืนกินตูกูหงทันที ใบหน้าของชายชราล้มลงจากนั้นเขาก็พุ่งออกไปกลายเป็นแนวสายฟ้าที่พุ่งขึ้นไปในอากาศน่าเสียดายทันทีที่เขาโดนพลังปีศาจเขาก็ถูกส่งกลับลงมา บูม แม่ทัพปีศาจคนที่สองเอื้อมมือไปจับคอของตูกูหงทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ เจ้าเจ้าเป็นใครตูกูหงพูดตะกุกตะกัก แม่ทัพปีศาจคนที่สองพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเจ้าส่งลูกศิษย์ของเจ้าไปที่ที่คุมขังแห่งเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เพื่อตามหาข้าใช่ไหมเจ้าบอกว่าเพราะข้าบาดเจ็บเจ้าจึงสามารถหลอมรวมข้าเพื่อช่วยให้หายจากอาการบาดเจ็บได้ข้าอยู่ที่นี่และข้าอยากรู้ว่าเจ้าวางแผนที่จะหลอมรวมข้าอย่างไร ตูกูหงตกใจมากจนดูเหมือนหมดสติเจ้าคือเจ้าคือแม่ทัพปีศาจที่สองในสมัยโบราณใช่หรือไม่ผู้ใต้บังคับบัญชาของปีศาจที่แท้จริงผู้ติดตามที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา แม่ทัพปีศาจที่สองได้รับการพิจารณาว่าแข็งแกร่งที่สุดเนื่องจากแม่ทัพปีศาจที่หนึ่งเป็นมหาตามะที่เชี่ยวชาญในการควบคุมการทำงานของสวรรค์แต่ไม่จำเป็นในการต่อสู้ แม่ทัพปีศาจคนที่สองมีชื่อเสียงที่ดุร้ายและคล้ายกับผู้นำแห่งรัศมีและแสงสว่างแทบจะอยู่ยงคงกระพันเขาได้สร้างความตกตะลึงให้กับโลกนับล้านและสั่นสะเทือนกองทัพแห่งทวยเทพมีตำนานมากมายเกี่ยวกับเขาและพวกเขาทั้งหมดพูดถึงเขาว่าเป็นปีศาจร้ายที่ดุร้ายที่สุด ตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้วและแม้ว่าฐานการบ่มเพาะของเขาจะยังไม่กลับมาเป็นปกติแต่ในระดับโครงสร้างย่อยเขากลับแข็งแกร่งมากจนเทพเจ้าที่พบเจอเขาจะฉี่รดกางเกงด้วยความหวาดกลัว ไม่จำเป็นต้องทำให้เขาตกใจและฝากการผนึกไว้ที่ข้าหากเจ้าลองใช้ตราปีศาจกับเขาโชคชะตาของนิกายจะตรวจจับมันได้และจะแจ้งเตือนศัตรูของเราหยางฉีเดินไปข้างหน้าและจับมือของเขาไว้บนหัวของตูกูหงโดยไม่มีการประโคมข่าวเพิ่มเติมตูกูหงตัวสั่นเมื่อพลังของผนึกกองทัพเทพจมลงในตัวเขาณจุดนี้ฐานการเพาะปลูกของหยางฉีเหนือกว่าของตูกูหงจริงๆและเขาได้รับความช่วยเหลือจากแม่ทัพปีศาจที่สองด้วยเหตุนี้ตูกูหงจึงไม่มีโอกาสแน่นอนว่าหยางฉีสามารถจัดการเขาคนเดียวได้แต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการต่อสู้หลายรอบและตูกูหงจะได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมในกระบวนการนี้ หยางฉีเข้าควบคุมเขาก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้น ใบหน้าของตูกูหงหย่อนคล้อยและแม่ทัพปีศาจที่สองประสานมือไว้ด้านหลังควบคุมพลังงานปีศาจของเขาและพูดว่าข้าช่วยเจ้ามัดปรมาจารย์อีกคนไอ้หนูโชคชะตาของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง เมื่อมองไปที่ตูกูหงแล้วหยางฉีก็พูดว่าเขาไม่มีอะไรน่าประทับใจเลยตูกูหงตอนนี้กระบวนการสิ้นสุดลงแล้วเจ้าเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและข้าได้ส่งแผนของข้าไปยังจิตสำนึกของเจ้าโดยตรงแล้วเจ้าคิดอย่างไร แม่ทัพปีศาจคนที่สองรีบไปช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของเขาขับไล่พลังงานที่แท้จริงที่วุ่นวายออกไปและข้าจะเทพลังงานที่สำคัญในการฟื้นฟูให้กับเขา เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครเจ้าหนูคนใช้ของเจ้างั้นเหรอแม่ทัพปีศาจที่สองไม่พอใจเลยอย่างไรก็ตามเขารู้ว่าหยางฉีมีแผนหลักในการทำงานและมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเอง เขาโบกมือของเขาและพลังงานและเลือดของตูกูหงก็เริ่มไหลเวียนอย่างรวดเร็วทำให้เกิดใบมีดคมกริบที่หมุนไปในทิศทางของแม่ทัพปีศาจที่สอง ช่างโอหังช่างไร้ค่าเสียจริงแม่ทัพปีศาจที่สองหัวเราะอย่างเย็นชาและสะบัดนิ้วทำให้เมฆดาบแตกเป็นเสียงเสียงคาถาใบมีดเทพเจ้าอันยิ่งใหญ่จักรวาลทักษะที่บริบูรณ์ของผู้นำแห่งจักรวาลเก่าอย่าบอกนะว่าเขาฟื้นคืนชีพแล้วหรือว่าเขาไม่เคยตาย หยางชีสามารถบอกได้ว่าแม่ทัพปีศาจที่สองได้เรียนรู้บางอย่างจากสิ่งที่เขาเพิ่งเห็นแต่ไม่ต้องการเปิดเผยรายละเอียดด้วยรัศมีของตะเกียงเทพที่ไม่ดับสูญเขาส่งประกายไฟไปยังตู่กูหงเติมพลังชีวิตของเขาไม่นานนักชายคนนั้นก็กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์และอันที่จริงแล้วมีความก้าวหน้าในการบ่มเพาะบางอย่าง เมื่อประเมินตู่กูหงแล้วหยางฉีก็พยักหน้าและพูดว่าไม่เลวไม่เลวเลยตอนนี้ไม่มีเวลาให้เสียแล้วเราจะไปที่ที่ตูกูนิมูทำธุรกิจกับบ้านแห่งจักรวาลและแอบปล้นเขาข้าจะกดขี่ข่มเหงบางคนและให้พวกเขาตำหนิเขาด้วยวิธีนี้ตูกูนิมูจะไม่มีทางออกไป เอาล่ะไปกันเถอะ ตูกูหงกล่าวบอกตามตรงว่าเขาพอใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยพิจารณาว่าเขากำลังจะแก้แค้นตูกูนิมู สถานที่ที่เขาทำธุรกิจกับบ้านแห่งจักรวาลนั้นอยู่ไกลมากแต่ข้าสามารถเป็นผู้นำได้ ไม่จำเป็นหยางฉีกล่าวข้าเอาข้อมูลมาจากความคิดของเจ้าเมื่อครู่นี้แม่ทัพปีศาจคนที่สองนี่คือแผนที่เจ้าเป็นผู้นำ หวือหวือ หวือ แม่ทัพปีศาจคนที่สองบินออกไปเหนือมหาสมุทรระยิบระยับโดยไม่ใส่ใจที่จะพูดให้เสียเวลามหาสมุทรที่นี่ดูแตกต่างจากที่หยางฉีเคยเห็นมาก่อนประการหนึ่งคลื่นนั้นรุนแรงและมหึมาสูงเสียดฟ้าจนสัมผัสได้ถึงลมจักรวรรดิบนท้องฟ้า สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่ามหาสมุทรศูนย์ในความลึกของน้ำพลังแห่งเทพนั้นดูร้ายและวุ่นวาย ดังนั้นมีเพียงเทพสูงสุดเท่านั้นที่สามารถมาที่นี่ได้อย่างไรก็ตามที่นี่มีชนเผ่าปีศาจซึ่งทำให้เป็นสถานที่ที่ทำกำไรได้ในการทำธุรกิจ พวกเขาบินข้ามมหาสมุทรจนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยเกาะซึ่งทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยอาณาจักรแห่งเทพเจ้าและผู้คนที่แปลกประหลาดและแน่นอนว่ามีการต่อสู้มากมายเพื่อแย่งชิงทุกสิ่งตั้งแต่ทรัพยากรไปจนถึงโนเทพไปจนถึงศิลาเทพ มันคล้ายกับทวีปสวรรค์อำมหิตมาก แน่นอนว่าทวีปสวรรค์อำมหิตนั้นเล็กกว่านี้มากพูดตามความจริงแม้ว่าทุกคนจะพูดว่าทวีปอสุรกายสวรรค์เป็นที่ซึ่งพระเจ้าธรรมได้พินาศแต่หยางฉีได้ตรวจสอบเรื่องนี้และไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดเพื่อพิสูจน์ได้เท่าที่เขารู้มันเป็นเพียงสถานที่ที่มีพลังงานชั่วร้ายที่แข็งแกร่ง มองไปข้างหน้าตูกูหงชี้และพวกเขาเห็นทวีปขนาดใหญ่ซึ่งอยู่บนยอดซึ่งเป็นเมืองที่แผ่กิ่งก้านสาขาโดยมีกำแพงคริสตัลคอยปกป้องจากลมป่า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ